นี่คือคำถามที่ลุงเชาอยากชวนทุกท่านมาคิดตามกันครับ กระทรวงมหาดไทย เปรียบเสมือนหัวใจของประเทศเลยนะครับท่าน เป็นกระทรวงที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด ตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่เรื่องบัตรประชาชน ที่ดินไปจนถึงเรื่องปากท้องความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ มหาดไทยคือที่พึ่งแรก ๆ ที่พี่น้องประชาชนนึกถึง ท่านนายกเองก็เน้นย้ำว่า มหาดไทยมุ่งมั่นที่จะน้อมนำพระบรมราชโองการ พระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่สิบตลอดจนพระดำริของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์มาขับเคลื่อนงาน และหัวใจของคนมหาดไทยก็คือ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ซึ่งเป็นคำขวัญที่เราได้ยินกันมานานนม แต่ว่าการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในยุคสมัยที่โลกเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกินอย่างทุกวันนี้ มันต้องทำอย่างไร และทำทันที Action Five ที่ท่านนายกพูดถึง มันจะตอบโจทย์นี้ได้มากน้อยแค่ไหน ลุงเชาลองไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับท่าน Action ไฟว์ นี้น่าจะหมายถึง ห้า เรื่องหลัก